การทำบาปแล้วมาทำบุญทดแทนในพระพุทธศาสนา พระพุทธศาสนาสอนเรื่องกรรมหรือการกระทำของมนุษย์ว่า มีผลต่อชีวิต ทั้งในปัจจุบันและอนาคตบาปและบุญเป็นผลของการกระทำที่แตกต่างกัน ซึ่งส่งผลต่อชีวิตของแต่ละคน ดังนั้นการทำบุญเพื่อทดแทนบาปต้องเข้าใจอย่างลึกซึ้งไม่ใช่เพียงแค่ทำเพื่อหวังลบล้างบาปเท่านั้น แต่ต้องประกอบด้วยเจตนาที่บริสุทธิ์ และการเปลี่ยนแปลงตนเองให้ดีขึ้น 1. ความหมายของบาปและบุญ บาป อกุศลกรรม บาปคือการกระทำที่ไม่ดีที่เกิดจากกายวาจาและใจ ซึ่งส่งผลให้เกิดความทุกข์ความเสื่อม และความลำบาก ทั้งในชาตินี้และชาติหน้าตัวอย่างของบาป ได้แก่ การฆ่าสัตว์ การลักทรัพย์ การพูดโกหก การผิดศีล การเบียดเบียนผู้อื่น ผลของบาป ผลในชาตินี้เกิดความไม่สบายใจทุกข์ใจหรือเกิดอุปสรรคในชีวิต ผลในชาติหน้าอาจเกิดในภพภูมิที่ต่ำ เช่นเป็นสัตว์เดรัจฉาน หรือมนุษย์ที่มีชีวิตลำบาก ผลในระยะยาวสะสมเป็นกรรมที่ต้องชดใช้ในหลายชาติภพ บุญ กุศลกรรม บุญคือการกระทำที่ดีที่เกิดจากกายวาจาและใจ ซึ่งนำไปสู่ความสุขความเจริญและความสงบตัวอย่างของบุญ ได้แก่ การให้ทาน การรักษาศีล การเจริญภาวนา การช่วยเหลือผู้อื่น ผลของบุญ ผลในชาตินี้เกิดความสุขความสงบใจ และได้รับความช่วยเหลือจากผู้อื่น ผลในชาติหน้าเกิดในภพภูมิที่ดีเช่นมนุษย์ที่มีชีวิตสุขสบายหรือเกิดในสวรรค์ ผลในระยะยาวสะสมเป็นปัจจัยให้บรรลุธรรมขั้นสูงเช่นการบรรลุอรหันต์หรือนิพพาน 2. การทำบุญเพื่อทดแทนบาป พระพุทธศาสนาไม่ได้สอนว่าการทำบุญจะสามารถลบล้างบาปได้ โดยสมบูรณ์เพราะบุญและบาปเป็นผลของกรรมที่แตกต่างกัน แต่การทำบุญสามารถช่วยบรรเทาและเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของผู้ทำบาปให้ดีขึ้นได้ การทำบุญเพื่อทดแทนบาปต้องประกอบด้วย3ขั้นตอนหลัก 1. การสำนึกผิด ปฏิฆาตปัจจัย ต้องยอมรับในความผิดที่ได้กระทำ เกิดความสำนึกผิดและตั้งใจที่จะไม่ทำบาปซ้ำอีก ตัวอย่าง คนที่เคยฆ่าสัตว์รู้สึกสำนึกผิดและตั้งใจเลิกฆ่าสัตว์ 2. การทำบุญด้วยใจบริสุทธิ์ ทำบุญด้วยความตั้งใจที่บริสุทธิ์ ไม่ใช่เพื่อหวังลบล้างบาปเพียงอย่างเดียว ตัวอย่าง การให้ทานแก่ผู้ยากไร้ด้วยความเมตตาหรือการอุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวร 3. การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม เลิกการกระทำที่เป็นบาปและหันมาทำความดีอย่างต่อเนื่อง ตัวอย่างจากที่เคยพูดโกหกหันมาเป็นคนพูดความจริงและช่วยเหลือผู้อื่นอย่างสม่ำเสมอ 3. ตัวอย่างในพระพุทธศาสนา องคุลิมานเถระ องคุลิมานเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของผู้ที่ทำบาปหนักแต่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตด้วยการทำความดี อดีต องคุลิมานเคยฆ่าคนถึง 999 คนเพื่อต้องการสะสมนิ้วมือ ให้ครบ 1,000 ตามคำสั่งของอาจารย์ผู้ชั่วร้าย การสำนึกผิด เมื่อพบพระพุทธเจ้าองคุลิมานรู้สึกสำนึกผิดในสิ่งที่ทำ การทำบุญและเปลี่ยนแปลงตนเอง เขาขอบวชและปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัด จนสามารถบรรลุอรหันต์ในที่สุด ผลที่ได้รับ แม้จะเคยทำบาปหนักแต่ด้วยการสำนึกผิด และทำความดีอย่างจริงจังองคุลิมานก็สามารถหลุดพ้นจากบาปและบรรลุธรรมได้ 4. คำสอนจากพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าตรัสว่า บาปย่อมตามสนองผู้กระทำบาปเหมือนเงาตามตัวแม้บุคคล จะหนีไปที่ใดก็ตามแต่บุญก็เป็นดั่งแสงสว่างที่สามารถดับความมืดของบาปได้หากกระทำด้วยใจบริสุทธิ์ 5. สรุป การทำบาปแล้วมาทำบุญเพื่อทดแทนสามารถช่วยบรรเทาผลของบาปได้แต่ต้องประกอบด้วยการสำนึกผิดและการเปลี่ยนแปลงตนเอง การทำบุญด้วยใจบริสุทธิ์และการเลิกทำบาปอย่างเด็ดขาด จะช่วยให้ชีวิตดีขึ้น ทั้งในปัจจุบันและอนาคต พระพุทธศาสนาเน้นให้มนุษย์สร้างกรรมดีเพื่อสะสมบุญ และนำพาชีวิตไปสู่ความสงบสุข และการหลุดพ้นจากทุกข์ในที่สุด